เม้าท์ให้แซ่ด ดาราหนุ่มติดหลี ไม่จริงจังกับใคร เลิกทีไรเป็นข่าวน่ารำคาญ มอร์นิ่งนิ่งนิ่งเหล่าท่าที่น่ารักน่าหยิกของเดียน มาดามกุ๊งกิ๊ง แม่เกือบทุกสถาบันความแซ่บมารายงานตัวแล้วย่ะ ใครอยากพบเจอกับความเผ็ดและอยากลับสมองวันหยุดตามมาย่ะ เรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของดาราชายคนหนึ่ง ดีกรีก็พระเอกนะ แม้จะไม่ได้ปังทุกเรื่อง แต่ก็ถือว่าพระเอกอะ หล่อ สูง และเท่ทีเดียว และผ่านข่าวดราม่าในวงการบันเทิงเรื่องสาวมามากมาย และคนหรือแฟนๆ ก็โอเครับได้ที่มีข่าวแนวนี้ไม่ได้แอนตี้ แค่มอนิเตอร์ว่าจะตกลงปลงใจแต่งงานกับใครไหมเท่านั้น จริงๆ เรื่องของฮีอะ ผลงานไม่ได้โดดเด่นหรอก หนักไปทางเจ้าชู้ประตูดินมากกว่า คือฮีขึ้นชื่อเลยนะ ใครๆ ก็พูดกัน แต่หลายคนพยายามบอกนิสัยเราเปลี่ยนกันได้ แต่อย่างที่บอกอะอย่า เปลี่ยนได้แต่ไม่เปลี่ยนหรือเปลี่ยนไม่ได้ไม่รู้ เพราะมีข่าวเจ้าชู้ออกมาตลอด และไม่เคยจางหายไปเลยสักที ล่าสุดเดียนเปิดอีเมลลับที่คนส่งข่าวมาให้ดู ทีนี้พบข้อความในเมลหนึ่งระบุชื่อหัวข้อน่าเผือกมากคือ แฉพระเอกดัง XXX หลีให้รักแล้วหักอกหนู เรื่องได้เข้าไปดูสักหน่อยดีกว่าและพบว่าชีนางนี้เป็นนักแสดงหน้าใหม่และมีเพื่อนเป็นนักศึกษามอดัง ซึ่งทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกัน และไม่เคยรู้ตัวเลยว่าถูกหลีผ่านผู้ชายคนเดียวกัน ทีนี้พอรู้ชีชีก็ทั้งคู่โบกมือลาฮีคนนี้และรักกันตามเดิม หลังสงสัยและงอนกันไปมาอยู่หลายเดือน สรุปชีชีฟันธงว่าฮีเจ้าชู้เลยไม่คุยแล้ว และกลับมารักกัน ใดๆคือเรื่องน่าเผือกอย่างที่บอกเลยตัดสินใจไดเรกไปถามและรู้ว่าคือใคร จากนั้นเดียนก็ต่อสายหาแก๊งเผือกพันแรดทันที และได้คำตอบมาใกล้เคียงกัน คือมีดาราหน้าใหม่ถูกหลีและหยอดโดยฮี จากนั้นพอบอกอยากจริงจังฮีก็ถอยห่างและไม่คุยด้วยอีก เพราะกลัวผูกมัด ถัดมาก็เป็นสาวอีกคน เขาให้ข่าวเมาท์มาผ่านเพื่อนเดียนอีกหนึ่งสื่อ ก็เหมือนกันเลย คือฮีหลอกให้รักและดูแล take care ดีมาก แต่พอขอจริงจัง ขอสถานะบอกไม่มี และเราเป็นแบบนี้ดีแล้วไม่ผูกมัด จากนั้นก็ห่างๆกันไป สรุปแบบจบว่าฮีอะไม่อยากมีสาวเป็นตัวเป็นตนมาก เหมือนปากพูดเพราะรู้สึกอยากสนุก และหาคนที่ใช่ไปเรื่อยๆก่อน ยังไงก็ยังไม่อยากลงเอยหรือเปิดตัวกับใคร เพราะเลิกทีไรก็เป็นข่าวน่ารำคาญตลอด ฮีชอบกล่าวแบบนี้เลยทำให้ไม่รักใครจริง ขอแค่หลีให้ใจหวิวๆก็พออะ